สวัสดีครับ ผมนาย พัชรพล แก้วประสิทธิ์ รหัสนักศึกษา 6510110307 ครับ วันนี้ผมจะมาวัดวงจรของ Checkpoint ที่ 3 นะครับ ขั้นตอนแรกก็คลิก Vin ครับ แล้วก็คลิก Signal ก็จะเป็นหน้า Signal Editor ก็ทำการเลือก Sine Wave ครับ แล้วก็Amplitude ก็ตั้งค่าเป็น 10 ความถี่ก็เป็น 10K ครับ จากนั้นก็คลิกโอเค แล้วก็โอเค แถบเครื่องมือด้านบนก็มาเลือก C&M ครับ แล้วก็เลือก Oscilloscope แล้วก็ทำการขยายครับ โดยหน้านี้จะเป็นการเซตค่าต่างๆครับ อันดับแรกก็ดูที่ Channel ก่อน ผมเลือก AC in ก็ตั้งค่า Horizontal Arm เป็น 200 Microsec Vertical Volt เป็น 5 แล้วก็เป็น AC แล้วก็ on ครับ ต่อไปก็เป็น VC ก็เหมือนกันเลยครับ แต่เปลี่ยน vertical volt จาก 5 เป็น 1 แล้วก็ทำการรัน เพื่อดูค่า แต่ว่าก็ต้อง stop ก่อน เพื่อทำการวัดค่า ต่อไปก็ทำการคลิก cursor A แล้วก็ on cursor B on โดยที่ที่ผมจะวัดก็มีค่าสูงสุดของ peak amplitude ของ VC นะครับ ก็ทำการวัดในหนึ่งลูกคลื่นครับ เหมือนข้อนี้ก็ ค่าสูงสุดของ peak amplitude ของ VC ก็คือค่า YB ครับ ก็อันนี้ก็เป็นลบ161.66 m แล้วก็ค่าต่ำสุดของ peak amplitude ของ VC ก็คือ YA ครับ ก็คือลบ155.12 m แล้วก็เราสามารถวัดค่าโดยการวัดความยาวหนึ่งลูกคลื่นได้เหมือนกันครับ ก็คือค่า dx นั่นเอง dx อันนี้ก็อยู่ที่ 105.43 ไมโครครับ แล้วก็เราเลือกได้ครับว่าจะวัดแค่ AC in หรือว่า VC ตัวใดตัวหนึ่งโดยการคลิกที่ Channel ผมก็จะวัด VC นะครับ ก็จะเอา AC in ออก โอเค แล้วพอเหลือแค่ VC ก็ แล้วก็วัดความยาวของคลื่นของ VC ได้เหมือนกันครับ ก็คือ dx 105.43 ไมโคร ก็คือเท่าเดิม เราแค่แสดงให้เห็นเฉยๆว่า สามารถวัดทีละ channel ได้ครับ ต่อไปก็เราสามารถพอตกราฟได้เรื่อยๆครับ โดยการคลิกที่ Analysis แล้วก็เลือกแถบTransient เป็น Transient Analysis จากนั้นก็คลิกโอเคครับ โดยกราฟ Sine Wave อันนี้จะอ้างอิงจากตัว Oscilloscope ของเราที่ได้ตั้งค่าไว้เองครับ ค่าต่างๆก็จะตามที่เห็นเลย แล้วก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ